สวัสดีครับ เอาละ มาต่อกัน กับ part 3 Resident Evil Revolution 2 นะครับ ตอนนี้เราก็ตามแคลร์กับมอยร่าอุ้ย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 
Nice of them to wait for us. Ah, shit.
ชิบหาย อุ้ย มาทีละสองเลย ระเบิดดีครับ โอ้ทำไมมันกระตุก ข้อเสียของ เนี่ยครับ ข้อเสียของไอ้เนี่ยครับ Resident Revolution 2 เนี่ย มันจะชอบกระตุกแบบนี้ครับ ดูจากสภาพเราคงขึ้นทางนั้นไม่ได้ เราก็มาทางนี้แทนแล้วครับ มีทางลงข้างล่างไปดูหน่อยแล้วกัน
They're inside. Be careful.
มาร่าบอกมีตัวอยู่ข้างในนะ ให้ระวังตัวด้วย ไหนครับ เราก็ย่องสิครับ เผื่อมันหันหลังอยู่ เอาชิบหาย มันเห็นแล้ว เอายังไม่ตายเหรอ โอเค แล้วมันมีอะไรข้างล่าง ปืนหมดละ เฮ้ย เสียงอยู่ไหน อ๋อ เสียงอยู่นู่น มา มา มึงเข้ามา เอากระสุนหมดอีก แล้วถ้าไม่ตายมัน <laughs> คลานนะครับ ถ้ามันคลานถึงเราก็ อาจจะมีตายกันบ้างนะครับ โอเค ของเยอะแล้วนะ อันนี้ไม่เอา เปลืองนะครับ เปลืองกระสุนย่องดีกว่าครับ เอาอีก โอ้โห โอ้ย โอ้โห จะโชว์เหนือซะหน่อย อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ตายไหม เอ้ามันไม่ได้มีตัวเดียว เราก็ใส่เลยครับ โอ้ข้างบน เอ้า หาไอ้เหลืองๆมันไม่เจอ อุ้ย เจอละ โอ้โห เหลือ3นัดเลย <sighs> ชีวิตแล้วครับ เอาแล้วลูกซองเราหายด้วย เดี๋ยวเขากลับ ขอกลับไปดูทางนั้นก่อนมันมีทางขึ้นอาจจะมีกระสุน ไม่ไหวแล้วครับกระสุนเราหมด อ่ะเจาะเข้าไป ทางขึ้นทางนี้ก็มีนี่หว่า ขึ้นมาแล้วได้อะไรวะ กระสุนแมกนัม ต้องสับมันอย่างนี้ อ้าว สำรวจให้หมด มีอะไรเก็บบ้าง
Need your help. Need your help.
โอเค ชั้นเดียว สบายสบายอ๋อ แต่เรามาได้สองทาง แต่ของเรานี่ มาทั้งล่างทั้งบนเลยครับ
Need your help.
มา
Need your help.
สองชั้น ยากพอสมควร แน่ โอเค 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 กระเป๋าขยายช่องนาตาเลีย แล้วก็สำรวจให้หมดครับ เผื่อมีอะไรให้เก็บ ไม่มีละ ไปต่อ จำได้ครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มพาร์ท2กระสุนเหลือ16นัด ไอ้ โอ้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 โห นี่ไง กับแคลร์ไม่ระเบิดนะครับ มาระเบิดกับแบรี่ ท้ายสมุนไพร มีอะไรเก็บบ้างเนี่ย เอาฝากแค่นี้ให้หมดแล้วกัน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน อ๋อ นี่ไง กระสุนอยู่กับมอยล่าเป็นกระตักเลยนะ เอ้ย กับนาตาเลีย เฮ้ย อีชิบหาย หนีไป นาตาเลีย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เอ้า อ๋อ ลืมไปเราไปเปิดไฟฉายใส่มัน โอ้โห เต็มหน้าเลย
Monster!
เห็นน่ะ มันชาร์จแล้ว มันชาร์จแล้ว มันปาแน่ เอาไม่โดนเราแต่ไปโดน โอเค เฮ้ย อ้าว ไม่ต้องแก้ปริศนาให้เมื่อยนะครับ เพราะว่าแคลร์แก้ไว้ให้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่แคลร์กับมอยรามาถึง ฮะ ถูกจับตามองอยู่แล้ว ไข่วะ โอเค อ้าว แล้วทำไม ปืนเราหาย ปืนช็อตกันเราหาย
This is where I met Moira.
Good. Let's pick up the pace.
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้หายนะ มันคนละตัวกันไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไร เอ้ย มี นี่ไง
Need your help.
สองชั้น โอเค ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ล็อกเหมือนกัน แต่ว่า อ้าว เราเจาะไอ้นี่ก่อนดีกว่า มีอะไร นั่นแหละเจาะเข้าไป เจาะเข้าไป เรียบร้อย เอ้า นี่มันออกมาทาง อ๋อ อ๋อ ออกมาทางนี้เลย ข้างหลังนี่เลยนะครับ แล้วนี่ถืออะไรอยู่
This guy's got the same exact bracelet as you.
ไอ้นี่
Moira had one too. Like sisters.
ไอ้เกฟหรือ เปล่า
What kind of messed up experiment was this?
ปิดไฟฉายก่อน เผื่อจะได้แอบ ย่องไปซัดใคร
Me and Moira got separated here. The nice guy came and got me.
Nice guy?
อะไร Nice Guy
The one from TerraSave who rescued me.
คนจาก TerraSave ช่วยฉัน
I wonder if Moira made it to the tower.
She made it. Come on, let's see what we can find.
ไม่อยากไปยุ่งกับไอ้นี่เลยนะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเผื่อไอ้ตัวใหญ่ๆแล้วมันฟื้นคืนชีพ เอาละ จะเข้าไปในตึก เอาละ
This place has changed.
Yeah. Pretty creepy, huh?
นี่มันคือ เฮ้ย ทำไมมันแสงปิ๊งปิ๊ง มีอะไรหรือเปล่า เผื่อมีอะไรนะครับ โอเค ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีอะไร ทางขึ้นมีสองทาง เฮ้ย กล่องนี่หว่า ขอบคุณครับ มา ไมล่า โอเค โอ้ได้แค่นี้ คุ้มไหมเนี่ย ไปทางนี้แล้วกัน แหนกัน กระสุนปืนสั้น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยังกระสบเด็ก ตัวเป็นใหญ่แต่หน้าเป็นเด็ก ตุ๊กตานี่หว่า เฮ้ย ไม่ใช่ตุ๊กตาแล้วมั้ง นี่มันตุ๊กตาหรือศพเด็ก ต้องเจอบอส อะไรแปลกๆแน่เลย นั่นไง เอาแล้ว กระสุนพร้อม ยาพร้อม ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา เด็กทารก
Wesker.
นะครับ
She's so scary. I can't stand her.
Who? The woman here with Wesker?
ผู้หญิงที่อยู่กับเวสเกอร์นี่ใคร
That is Wesker.
ฮะ
Alex Wesker.
เวสเกอร์เป็นผู้หญิงเหรอ
Two Weskers? You gotta be shitting me.
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เวสเกอร์สองคน ผู้ชายก็เวสเกอร์ ผู้หญิงก็เวสเกอร์
So you finally came.
แกมาจนได้นะ โอ้ย
I knew you would.
รัว ข้างหลัง เอ้ย นั่นไง โดนแล้ว ชี้หน้า นาตาเลีย ฮะ อะไรอ่ะ
Next time on Revelations 2.
อ้าว จบ episode 2เฉยเลย
Wait. This is Moira's.
ตอนต่อไปนะครับ
No. No sign of her. Ugh, of course this factory had to be a fucked up factory.
She's responsible for the experiment 6 months ago.
It's got all our names on it.
สองเนื้อเรื่องแต่คนละช่วง เวลา
Where did we go wrong?
Where's Moira?
โอเค จบนะครับสำหรับ episode 2 ไว้ติดตามกันใหม่ใน episode 3 นะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากตูนบอดี้สลัม สวัสดีครับ